ให้ปุ๊บ
โอเค Listener สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเคสนี้กันนะ อ่า อันนี้อาการไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน
ไม่หนักอะถามผมบ้างไหมครับ
<laughs> อันนี้ขออนุญาตออกสื่อนะคะ อย่าฟ้องนะ ห้ามฟ้อง ห้ามฟ้อง
กล้าพูดเลยว่าขอสองพัน
ครับ
เงียบกิ๊บ
กลัวกลัว
ไม่กลัว
กลัวสองพัน
ได้ไหมพี่ได้ไหม
ได้ได้ อันนี้เป็นมากี่วันแล้วคะ
สามครับ
สามวัน ตัดเองใช่ไหมคะ
ครับเหมือนโดนดุ
<laughs> มาครั้งแรก
ครับ
มีคนแนะนำมา
ใช่ครับเขาทำที่นี่แล้วหาย
อ๋อ
ไม่ได้แนะนำอะเขาลากมาเลย
ทำที่นี่แล้วหาย คือหายไปเลยใช่ไหม <laughs> มีหน้าเหรอลูกค้าที่นี่เงียบลง ทำเสร็จหายไปเลย
เหมือนจริงๆเขาให้พรุ่งนี้แต่เหมือนไม่ได้เตรียมใจเขาเอามาวันนี้เลย
อ๋อ เขาไม่นัดเลยใช่ไหม
กลัวพรุ่งนี้แล้วเปลี่ยนใจไง
จริงๆทำการนัดไว้แล้วว่าพรุ่งนี้
อ๋อ นัดกันไว้แล้ว มา สบายสบายนะคะ
ไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบาย <laughs> ถ้าจะเอาน้ำเปล่าบอกเด็กได้เลยนะ ให้น้องหยิบให้
กลัวจะน้ำตาก่อนจังเลย
<laughs> ทิชชู่ก็มีนะ หมอนอยู่ข้างๆกัดได้อะพี่ เราตัดเล็บนิดนึงนะ
สายตาหนูเบลอ
กล้องชัดไหม
ชัดไหมพี่ชัดไหม
อ่าได้อยู่ ปกติก็เป็นเล็บขบอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัดเองตลอดไม่เคยเข้าร้านเนาะ
เคยเข้าร้านหนึ่งครับแต่ไม่โดนตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เข้าอีกเลย
อืม ปกติตัดเองทุกรอบก็เป็นหนองแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ เหมือนโดนดุ
อืม
อย่าโหดเลยพี่
โหดเหรอ
ลูกค้ากลัวเลย
ว่าแบบหยอกหยอกหยอก
<laughs>
ไม่แต่ว่าดุได้ครับหนูเข้าใจ
อืม
เพราะว่าถ้าไม่มือตนก็ไม่เป็น
อืม
เออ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 
ไม่ช่างช่างที่นี่ไม่ค่อยดุค่ะ ส่วนใหญ่ตีเลย
นั่นไงว่าแล้ว
<laughs> อันนี้เป็นเล็บ
เหมือนมืด
เหมือนมันไม่เกินไป
เหมือนมันมืด
เอากิ่งน้ำลายไหล กิ่งหิว ไม่กิ่งกลัวเข้าไปใกล้แล้วพอมันมีอะไรออกมาแล้วกิ่งเป็นลม ไม่มี
มีอะไร หนอน
ใบสีแดงๆน่ะ
อ๋อ
กลัววิ่งไม่ทัน
รบกวนนิดนึงเนี่ย หันโคมไฟมาฝั่งนี้หน่อย หันแค่แค่เสามันก็ได้
จับจับดีๆนะ
จับระวังนะเดี๋ยวมันหักนะ
มันมันเป็นคนที่เปราะบาง
ได้
หรือว่ายกไปเลยไหม ได้ได้ได้
อะยกได้ไหม
วันนี้นะครับ
ได้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเคลื่อนมาแล้วค่อย
อ่ะค่อยๆเอามาก็ได้
พี่ต้องจับตรงนู้นด้วยเดี๋ยวมันหักอ่า
เอาเข้าไปเก็บ
อ่า
อ้าวปิดทำไมอ่ะ <laughs> จะทดสอบสายตาช่างใช่ไหม
หรือทดหรือทดสอบความเจ็บเขา
ไอ้ที่ไอ้ ไอ้ที่เอามานี่ไม่ใช่ว่ากลัวช่างไม่เห็นนะเนี่ยกล้องมันมืด
เอา
ฟังใครใครฟังเกาหลี
ใครเหลหน้าเกาหลีซะขนาดนั้น
โอเคไหมคะโล่งไหม
ครับพี่
ลูกค้าต้องบอกความจริงนะคะ
อย่าโกหกนะ
อย่าโกหกนะ
เหมือนจะมีอีกนะคะบอสอ๋อง
ไม่งั้นทำไปแล้วเดี๋ยว
อีกแล้วทำไมตัวเองพูดอย่างนั้นนะ
ไม่เอาใจ
เราโกรธแค้นอะไรกันมาหรือเปล่า
อ่ามาข้างนี้
โล่งเลยผ่อนละออง
อันนี้แตะอย่างนี้เจ็บไหมคะ
ไม่ได้เลยนะเราน่ะ
เจ็บครับเจ็บเจ็บข้างบนเลยพี่
เจ็บตรงนี้ใช่ไหม
ขึ้นอีกนิดหนึ่งครับ อ่า
แถวนี้เนาะ
ครับ อ๋อครับ ลืมไปเดี๋ยวเสียสองพันเงียบไปก่อน
<laughs>
โดนไปแล้วค่ะเมื่อกี้
ใช่ไหมฮะ
แอะหนึ่งไปแล้ว
เรามีเครื่องตรวจวัดเสียงนะ
อืม
นั่งไหม นั่งดูด้วยกัน
มานั่งดูใกล้ๆกันนี่มา
อืมเอ้า
ใช้กรรไกรแบบไหนตัดเหรอคะ
กรรไกร
ตรงนี้ใกล้กว่า
กรรไกรตัดเล็บที่เป็นแง่งอะครับพี่
อืม
อ๋อ แล้วทีนี้ข้างในมันเข้าไม่ถึงใช่ไหม
ครับ
เพราะอันเนี้ยมันมันหนังมันแบบมันเยินมาก
เลยก็เลยใช้วิธีตัดหนังข้างๆไปแทนครับ
<laughs>
มันก็เลยเละเลยครับ
เธอไปไหน
ใช่มันเละเลยตอนนี้
ขออนุญาตถ่ายรูปพี่ให้แฟนดูได้ไหมครับ เพราะว่าตอนนี้
ไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว
สมใจพวกมันแล้วที่มันเอาวิวมาวันนี้ วิวพูดเลยครับพี่ สมใจพวกมันแล้วที่มันเอาวิวมาวันนี้
สมสมใจแล้วใช่ไหม
ครับ
เอามาเสร็จแล้วมาทิ้งไว้
แล้วแล้วมันก็ไปกันหมดเลย
มาแล้วมาแล้ว
ออกมาแล้วเว้ย
สะใจไหมพี่
ออกแล้วเหรอ
ยังพี่เขาเพิ่งเริ่ม ไม่มีเหรอฉัน
มีแต่ว่าแพงกว่าที่
ก็ไปซื้อที่ บี ทู เอส
เจ็บอ่ะ
อ่ะอันนี้ร่วงอีกแล้วพี่ยืมตะไบหน่อย
ดูเวลาเขาจับ
ยังไม่ทำเหรอ
เดี๋ยวดิใจเย็นๆดิรีบจังเลยเว้ย
เอายังไม่ได้แค่เหรอ
นี่ไงพี่เขากำลังทำให้อยู่
นี่เขากำลังรับมีดอยู่
กลาย
เออตอนนี้พี่เขารับมีดแล้วตอนเนี้ย
กลายเป็นคนนู้นกลัวกว่า
นี่นะดูที่เขา ไม่หรอ
อ่าปู่เบลจะถูกตัดนิ้วแล้ว
นะเบลตัดนิ้ว
ขอตัดข้าง
หัวเราะเลยนะหัวเราะดังๆเลยนะ
ออกนิดนึงนะ
ไม่เบลไปทำให้มันเละไงถ้าเบลไม่ทำอย่างเงี้ยมามันก็ง่ายกว่านี้ไง เบลไปทำ
ใช่ถ้าถ้าถ้าไม่ตัดแบบเนี้ยมันจะออกง่ายแบบข้างเนี้ยค่ะ อันนี้แตะไปก็หนอง
นี่ออกไปแล้วข้างเหรอ
อะ
ออกไปแล้วข้างเหรอ
ใช่พี่เขาเนี้ยข้างนี้ให้
เหมือนเห็นของแปลก ไม่เอาไม่เอา
เจ็บไหม ได้ยังไหวอยู่ครับ
นิดนึงนะคะ
อ่า ลูกค้าหรือพี่สัน
ไหน
เมื่อกี้ รู้สึกสันสัน
อ๋อพี่พี่พี่ ไหนจะหิวข้าว
ใช่ไหม
<laughs>
ไม่ได้แข่งนะ
เป็นไงมั่ง
เจ็บไหม
ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
ยังมีอะไรคาๆอยู่ไหมคะ ลองแตะดูยังมีอะไรอยู่ไหม
ขอขอโทษนะครับพี่ ว่าที่มันเจ็บตอนนี้มันน่าจะเป็นเพราะแผล แต่ถ้าเป็นเล็บดูน่าจะสะดุ้งแล้วถูกไหมพี่
แต่แต่เดี๋ยวขอเอาข้างเล็บออกอีกนิดนึงเพราะว่ามันไปชนแผลอยู่ตอนนี้
เริ่ม
มันจะได้รักษาได้ง่ายขึ้น
ถ้ามันยังมีเล็บอะกดแล้วมันจะเหมือนมีอะไร ทิ่มอยู่ ขอล้างหลัง
มันอาจจะชาไม่รู้สึก
เออจริง ไม่มันไม่เจ็บนะตอนเนี้ย ขนาดพี่ก็ดึงมือสั่นเลยนะเมื่อกี้
มันก็ไม่เยอะนี่เล็บอ่ะ
ของแกตัดมาแล้วมันแผลมันเวอะเฉยๆค่ะ เห็นไหม ตัดลึกเกินไป
แผลเวอะนี่ถ้าเกิดว่าช่างแก้ไม่ดีอ่ะ
สักพักดูจะเห็นเท้าตัวเอง
ช่าง ช่างแก้ไม่ดีอ่ะมันจะอันนี้ มันจะเป็นหนองได้ใช่ไหม
ใช่ เจ็บไหมนิดนึงนะ
ได้ครับโอเค
จดไว้อยู่ของพี่เบียร์สี่ร้อยของพี่ดารินาสองร้อยสามสิบ
ไม่รู้ทำไม่ทำไม่ได้ ถ้าอยากจะ
เออไปบอกบอสด้วยเร็ว เพิ่มเพิ่มสามสิบบาท
โอเค
เย้
เงียบ
อันนี้แหละ
เงียบ ยังอยู่ไหม
อันนี้แหละของจริง
อันนี้ อันนี้คือลุกไปไม่ไหวใช่ไหม <laughs> นั่งอยู่เนี่ย เจ็บไหม ไม่เท่าไหร่เนาะ เงียบ
ไม่ไม่มัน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 โอเคนะมันไม่เจ็บแบบ
เงียบเงียบ
ไม่เดี๋ยวเขาสมน้ำหน้าใช่ไหม
ไม่ทนไม่ได้อะ ใช่ครับมันมันทนได้มันเจ็บแบบทนได้
นี่แหละต้องให้ออกอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเขาสมน้ำหน้าต้องเงียบไปก่อน
ไม่กล้าแขะ ไม่เอา
แล้วเป็นไรล่ะคนนั้นอะฮะ
กลัว
ถ้ารอบหน้าเจ็บอย่าแคะเองนะคะ
ครับพี่
มาตัดมาตัดที่ร้านจะดีกว่าค่ะ
ครับ
ทรงเล็บจะได้ไม่เสีย แล้วก็จะไม่เป็นหนองด้วย
ครับ
ลูกค้าบอกแล้วตัดแล้วหาย
อ๋อ ตัดหาย หายไปเลยอะ
อือฮึ
<laughs>
อีกข้างหนึ่งยังไม่แขะอะ
ฮะ ยังไม่ยังไม่ถึง
ทั้งสองข้างเลย
พี่เขาทำข้างนี้ก่อน
สองข้างเลย
ขอยาแก้อักเสบหน่อย เอาขวดใหม่หน้าร้านมาเลยค่ะ
ปวดไวนะ
แต่พี่เขามือเบาเบลคิดเบลเตรียมใจมาว่ามันจะเจ็บกว่านี้
บอกแล้ว
ดูดิสามารถยัดสำลีเข้าไปได้ขนาดนั้น
อยู่ในโหมดคิตตี้ ไม่น่ากลัว <laughs> ข้างนี้ด้วย โอเค
คือเมื่อกี้ตอนพี่เขาเดินมาใจแป้วมาแล้วนะแบบโอ้โห
ดูน่ากลัวใช่ไหม อันนี้ของลูกค้าจะเป็นเล็บนะคะ อยู่ข้างใน
อ่า
ตัวนี้จะเป็นเล็บ เล็บจะแข็งมาก อยากจับไหม
ฮะ
จับไหม
จับได้ด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดก่อน
วิ
อันน่าอันน่าเขาขับรถในห้างลูก
ขับรถเข้าไปด้วยเนี่ย
อ่ะ
อันนี้ลูกค้าไปซื้อรถเหรอคะเมื่อกี้
อืมมันเป็นแง่งด้วยเหรอพี่ เราถึงเอาออกเองไม่ได้
ตัวเนี้ยจะเจ็บเลย แล้วก็อยู่ลึก
อ่าได้เลย
อยู่ลึก โอเค เสร็จเป็นหนึ่งเคสค่ะ เรียบร้อยค่ะ